สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาเผามาแล้ว คลิปนี้มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีพอยแม่เฮาอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงทงลงทาคือเก่าเมียนเดิมโอ้นั่นเป็นหยัง
คาน
แม่ยาเผาเราบ่สบาย เราว่าเมื่อวานนี่ขี่รถเขามาบ้านขี่ซาเล้งว่าซาเล้งตกหลุมบาดเดียวเอ็นเขาเปียงก็มอง
เอ็นเขาเปี้ยงเนี่ยไม่ได้คานนะมื้อเนี่ย เอ็นเขาเปี้ยงแม่เดี้ยงกันอยู่วันนี้อย่าให้ยายน้อยบีบ
เอ็นก็
วันนี้คันพระเจ้ากดลงเนี่ยก็เจ็บแม่พระเจ้ากดถือก็ได้แต่ว่า
เออ
พระเจ้ากดเนี่ย กดบ่ได้ก็ถือทั้งหลังแต่ว่า
เออ เออ
มันนึงกดลงบ่ได้ก็เจ็บ
อืม ขันปันไดเฮาก็ต้องได้ออกมาพาเอื้อยอ้ายอีพ่ออีแม่เฮาออกมาลงทงลงทา
แม่นบ่
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ
จังซั่นก็ลุย
ลุยนะครับอ่ะ แม่เฮาจะพาเป็นยามนั้นนั่นค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนนี้เป็นฟ้าที่มืดๆแต่ว่าอากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วพี่น้องเริ่มเย็นในจังหน่อยแล้วมันฝนสิเบิดบ่ได้แม่นแนวใดซั่นเด้ เอ้าทำไมท่าได้ไหมล่ะแม่ ฮะ
มาหัน
<laughs> ซั่นพี่น้องไปจ้าง อ่ามาเนี่ยแซงระบาดเนี่ย <laughs> เอ็นเขาเปียงพี่น้องเอ้ยแต่เลือดตัว <laughs> มามาพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งโอ้แต่เลือดตัว
บ่มีแฮงปานใดก็ใช้
แต่เลือดตัว ไป มาอย่าไอ้ พาพี่น้องเขาลงมาเบิ่งเอาบังแรก
กันเด้อ
เอาเหาะนี่นะ
โอ้ยเจ็บจริงเลย
บังแรกบ่มีว่าท่านพี่น้องเอา
โอ้ยไม่ได้ปูน้อย
ใส่ เอามาเบิ่ง
โอ้ ย
อืมอีปูเนาะเออมาไตลิดๆอยู่หั่นมาสั่นมา
ไอ้ดิดๆอยู่หั่น พูดอะ
เฮ้
ถามพูดอะ
ไม่ยังแม่บังสองเป็นได ไม่ยังสาม
ถามพูดอะ
โอ้ยไม่ยังสาม
กวบแล้วเนาะ
ดีว่ามันอีปู เฮ้ย ป้า โอ้โถแก้แค้นไม่ใช่พ่อมือหลังเดียวสาม
สาม สี่พูดอะ
ใช่
สี่กับเจ็ดจะแล้วนะ
โอ้ย อย่าชนะกันนะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่สี่กับเจ็ดจะแล้วนะ
บังเดียวซี่โตเอ้า ซี่กับซี่เอาออกเอาออกกันนะโอ้ยเอาแม่น้ำพ่อขึ้นก่อน เอาเฮงเอาอันเฮงอัน
โอ้
เอ็นเขาเปียงอยู่
ย
ใส่เล่านี่ละ เราบ่อยากออกกำลังกายเอาเอาใจโถง
อืม
เดี๋ยวรู้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชี้ แก้เขียน ธรรมศาสตร์มันเพิ่นยังอยากยามอยู่มื้อวานนี่เพิ่นบ่ได้มื้อวานนี่
ไปให้เนาะ
วานเพิ่นได้แต่อีปูนี่หนึ่งโต สองโต บ่ได้เอาไปวางไว้แต่ให้แต่งามตีมือโจก ไปออกซะ เอาสองเถ่าผ้าพี่น้องเฮาเลาะทงเลาะท่า
คือเก่าละอีพอทองคำแห่งวาน
คือเก่า วางเนี่ย
ไปโลดได้บ่ได้ก็ไปโลดเพชรหมู่ข่อยเบิ่งโลด
เออ เออ
ใครก็หมู่ข่อยเบิ่งแนวอื่น
มื้อแรกมื้อแรกจะพาพี่น้องเข้าไปใส่บังบอกไว้ก่อนพอว่านเฮ็ดบังแล้ว ว่านเฮ็ดบังแล้ว นี่ครับแล้วมื้อแรกจะพาพี่น้องไปใส่บังหอยก็เตรียมแล้วอีปูก็เตรียมแล้ว นี่ครับได้พาพี่น้องเข้าไปทั้ง น้ำหลายๆพุ่น เบิ่งบรรยากาศเลาะห้วยทั้งฟังทั้งพุ่นนะครับอ้าว โอ้ยอยากไอ
เบิ่งตัวที่สี่
เอา เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
เนี่ย
เออเอาใส่ถุง
โอ้
เออเอาใส่ถุงไว้เจ้าก่อนจังเอาออก อ่ายัง
ไปไรแล้ว
<laughs> ยังต่อ อ่ายังแม่ยัง กินไอสวรรค์บ้านทุ่งพี่น้องยามมื้อเช้าย่างพาหมอก ยามกบยามแงบยามเบ็ดยามหยังให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันยามมื้อเช้า นี่ครับ
ยามกบยามเขียดยามกบยามเขียด
<laughs> นะครับรุ่นรุ่นน้ำแม่น้ำพ่อนี่ครับ
อันนี้บ่มีตัว
ฮะ
อันนี้บ่มี
โอ้อันนี้บ่มีบ่มีก็เอาบังเขาขึ้นมา <laughs> บ่มีก็เอาบังเขาขึ้น
อันนี้บ่มีอันนี้บ่มี
เออบ่มีก็ห้อย ไปพาพี่น้องเฮาย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งกัดน้ำหมอกลงยามมื้อเช้านะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ความสวยงามของเขาบ้านเฮานะครับไปย่างไหม มีบ่ล่ะ <laughs> โอ้ยขอตาบ่ดีเนาะ
บ่มีว่าซั่นจับขึ้นมา
ไม่ยังบาดนี่
อัน
ไม่ยังบาดนี่อยู่ในหัน
อันนี้จับขึ้นมา กบ
กบตัวนี้แม่โอ้ยว่ามันเฉียดโม่นี่ไม่ใช่พ่อเจ้า ไอ้
บ่มีว่าซั่นจับขึ้นมาเต้นกองจองกองจอง
เออโอ้ยน้องแม่เอ้ย ตาบ่ดีซี่ตาอยู่บัดหาเห็ดมาซั่นนะหมุนอยู่ในป่ามันได้ก็เห็น โอ้ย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 เอาออกไหม
อย่ากลัว โอ้
อืม
ยเกิดว่าเอาขึ้นมาจะว่าสิห้อย
อืม
จะว่าสิห้อยยังหูจะไม่กบ
<laughs> ตานายเนาะโอ้ย ยายอ้วนเลย
โอ้ยกำจันแต่มันเฮียดิเดี๋ยวนี้
เออ
กบนี่กบน้อย
เออ ครบหน่อยทำนี่ล่ะกำลัง
กบน้อยกบปีนี้เนาะ
อืมไปย่างไปหลังต่อไป
ตำรวจความเรียบร้อยตัว บ่แม่นสิ
หันหลังนะ โอ้ย
สอง
ฮะ
สอง
โอ้หลังนี่สองกันพี่น้อง
สอง
อืมไม่ยังสอง
อีปู
โอ้ยว่ามันกบอีแม่ข่อยเอ้ย <laughs> ไม่ใช่พ่อมันแต่อีปู <laughs> ไปไปมา
สอง
ว่ามันกบ
มันปลู
อ่ะ ได้ยังกะลี ไปเดี๋ยวแม่ลำพ่อไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อเดี๋ยวทางพุ่นสิไปเองมันมีอยู่สามหลัง
เป็นหยัง
เพราะว่ามันมื้อนี้เฮาใส่สู่อยู่สองหม่อง อยู่พุ่นสามหลังมันไกลเติบอยู่เดี๋ยวอ่าอีบอยสิไปยาม แม่ลำพ่อไปถ่ายอยู่รถซาเล้ง นะครับอ่ะโอเช่แม่ยายชอน
ล้างมือก่อน
เออล้างมือเช้ากันสนะได้จานตาจะไปผู้เดียวนะครับอ่ะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างพุ่นนะครับ อ๋อขวบมหอดฟังนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ก่อน เป็นไดหลังนี่ หลังนี้เป็นยังไง โอ้โหหลังนี้มีตัวหนึ่งพี่น้อง อ่าฮ่าได้ละตัวหนึ่ง อยู่นี่สามหลัง มีตัวหนึ่ง <laughs> พ่อใหญ่พาน ทั้งคุณกับยามกบคือกันพี่น้องเอ้า อยู่นี่สามหลังเขาสิได้ยักตัวพี่น้องนะครับไปเบิ่งกัน อ่ะไปเบิ่งหลังที่สองบัดนี้พี่น้อง หลังที่สองเป็นยังไง หลังที่สองมีไหม หลังที่สองบ่เข่า อ่า หลังที่สองบ่เข่า ไปไปเบิ่งหลังที่สามบัดนี้พี่น้องหลังที่สามนี่น้ำขวัญเป็นไดพี่น้อง อ่าฮ่าเดี๋ยวเบิ่งจักบาทก่อน พี่น้องเฮาเบิ่ง หลังที่สามกับบ่มี <laughs> บ่มีจักตัวเอ้าสามหลังได้ตัวหนึ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเอาขวัญไปอีกธงหนึ่งนี่ครับ เอาหอดแล้วแม่ ไอ้ตัวหนึ่ง ให้หนึ่งตัว ออก <laughs> กบหัวเขียว เอ <laughs> เอาออก
เอาออกเองโลด
ไปขึ้นรถไปทงไม้แม่ห้าบาทนี่ความไปอีกทงทงนั้นบ่ท่านได้ใส่นี่จักเถื่ออยู่
แม่นปะ
แม่นไปเดิน พ่อครับพ่อใหญ่พานวังหันวังพยายามพ่อใหญ่พานแล้วว่าข่อยใส่มือนั้นบ่เข้ามันบ่มันแย่หมอลำบ่ว่าซั่นแล้วว่า
ป้า โอ้
สงสัยว่าสิเป็นความจริงแล้ว
กลางวันถึงยามนอนก็ว่าเว
<laughs> เบ้ย
วังเวไม่มีใครจะสนใจ
เออ
คุณยาน้องนี่เป็นไฉน จึงไม่มีใครไรคู่อยู่เฉย ชาติก่อนน้องนี่เป็นโมลา
เออ
ชาตินี้เกิดมาจึงไม่มีคู่เชย อกอุ่นได้แต่นุ่นพะเนยน้องพูดอย่างเปิดเผยฉันนี่ไม่ปิดบังฟังลำลอง ลำลองทำน้องขอนแก่น ฟังนางล้อมยางแก้มันจังคืนนำแล้วเดือน แล้วคืนเติดเตินทางก่อนเป็นทำน้องลำเดินส่งแฟนทางไต
นี่ เอ้าเนี่ยหมอลำสิมา
ฮอด ดีบาดที่เนี่ย
เนี่ยหมอลำสิมันบ่มาฮอดทงสองนะพี่น้องไปลง
มักแห้งมักย่องมักสองอยู่
หันโดยไปพี่น้องเฮา เอา
เนี่ย
ฮอด
เดี๋ยวพยาไปแล้วเตี๋ย
แม่น
ว้ยว่าเนี่ยหมอลำก็เสียหมอลำยาม
เนี่ยหมอลำ
ที่ว่าเนี่ยนักดนตรีอยู่มือรุ่น
เอาลงไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูเป็นได
สมซาสมเรือบ่
ปื๊ด
ป้า
เอาขึ้นมาเบิ่งดูพี่น้อง
ด
จักตัว
มาสมซาสมลือเถอะบัดนี้เบิ่ง
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดจักตัวจักตัวจักตัวอีแม่จักตัว
หนึ่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนับนับบ่ถ้วนนับบ่ถ้วนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปิด ห้าตัว
ห้าตัว
เป็นประวัติศาสตร์พี่น้อง ห้าตัวเป็นประวัติศาสตร์ ห้าตัวใส่ใส่โชว์ ห้าตัวประวัติศาสตร์
ทั้ง
ปะโตปะโตคุ้มค่าได้ป่ะล่ะ ใส่ใส่ไว้หน้าปาเตียนี่สิบหลัง
โอ้ยตุ๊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 
สิบหลังเอาเอาออกเมียเอาออก <laughs> หาตัวพี่น้อง
เดี๋ยวมัดไว้ก่อน
หัวจากบาทจะต่ออือ เอา
ห้า
ตัวดีหลังนี่ได้หาตัวพี่น้องใจมึงยกขึ้นโอ้อุปะอ่อนเนาะเลยว่าปัดทุกขันไปเข่าซ้ำนี่หลังละหาตัวนี่บ่เบิ่งบ่จืดนี่ไปพี่น้องเอาย่างน้ำไปต่อไป
เงียบหมอลำมานี่ละเนาะของแฟนทางไต
โอ้เงียบมาละมา หาโดยไปเดินเอาเบิ่งอีกด้วยหลังนี่
ส่งแฟนทางไต
อื มขันมาเงียบมาละหมาในแห้งล่ำบานนี่ เอาเบิ่งดูหลังนี่
ตอนนี้แห้งมัน
ไม่ยัง
กบสองอีปูสอง
จักตัว กบสองปูสอง โอ้ยสองสอง
ปืดหยะหยะอยู่
ป้าดิปูไง เอาปูกับปู หมันทั้งปูทั้งกบมันนี่เอาเงียบหมอลำนี่หมันทุกอย่างตัวนี้ไหม
ส่งแฟนทางไต
เออเอาแต่กบเรื่องมาอีปูยาวออกมาเด้อ
พี่โอ้ว่าเดี๋ยวอีปูมาน้ำ
อืมบ่เอาไปในหันอีปู เออเนี่ย หมดแล้วมีเงี้ยพ่อมือนี่
อืมว่าตัวสมตาสมลือบ่เนี่ยหมอลำอ่ะ
ป้าเธอ อืม โอ้โทรศัพท์ก็แยกไปกล้องก็ได้พี่น้องได้สิไล่ตาอ่ะ
ใช่ล่ะ โอ้โห
โอ้ย <laughs> เกือบ
ไปคุ้มเอาอีปูบุญกบร้อยออก
โอ้ ยตาเมีย
โอ้ย กบร้อยออก
เอา เอาใส่เออไปไปหลังต่อไป
นี่ เอ้ยนะ
นั่ น นะ
เป็นทำน้องลำเดินส่งแฟนทางไต
อันนี้อีกหลังหนึ่ง้
เอ ย
มีบ่
หนึ่งตัว
มียักตัว โอ้หลังนี้มีตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
อืมเอาเข่าคู่หลังเลยวะ มานี่เงียบหมอลำ อันทงแรกที่จะเป็นเงียบนักดนตรีเนาะ
เนาะแนวเราตีนั่นบ่ปันใด ได้อยู่ของบ่ปันใด
เอ้ยอ่ะเอาออก ให้หนึ่งตัว อ่ะยัง โอ้ยคักแล้ว <laughs> มามามาเอายังก็เดี๋ยวนี้ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพาพี่น้องเบิ่งอีกหลังนี่
หอยออก
หืม
เก็บหอย
อืม
โอ้พวกหอย
บอกให้กินเขาไม่เตี้ย <laughs> กินเขาพี่สาวแม่
พวก หอย
แม่ลำเผา
แต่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 
<laughs> เอาเบิ่งหลังนี่เป็นได
ปลาคืออยู่ข้างนอกพี่
ยังว่ามันแนวใด
หัวปลาคือไปอยู่ข้างนอกพี่
อืม อืมเอาเอาใจกลับขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย นี่ว่าหลังนี่
เอาไปยัง
เป็นได้ได
ปอด สี่
หลังนี่ซี่ <laughs> ป้า ทงนี่ว่าท่านเนี่ยมาใส่ยักเทื่อนี่พี่น้อง
มาใส่ตะโดนโดนพูน่ะ
ใส่สาวหน่อยตกน้ำ
เต้แม่นเทิงใส่ใส่ใส่สาวน้อยเต้นโดนพูน่ะ
อื มจักตัวก่อน
สี่
เฮ้ยพี่น้องมึงคักนะดูสี่ตัว
สี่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 
โอ้สี่ตัว หลังนี่ได้สี่
ตัว
เออเอาเอาออกพาพี่น้องครับพยายามหลังต่อไป ออกเบิดไปไหม สี่ตัวพี่น้องหลังนี้
อ่อนซ้อนไหล
แงบหมอลำเอาให้พี่น้องเฮานับเบิ่งว่ามีสิมีจักตัวแต่ว่าคนได้เบิดได้แงบยังอีกอยู่หลายหลังอยู่ไปเดินด้วยกัน อันนี้แงบโบราณ ห้อยสะ
โอ้ยสาธุสาธุอยู่
อืมมีตัว
เออมีตัวหนึ่ง
มีตัวนึง <laughs> โอ้ยบ่น้อยนะเราก็ได้มันคือมีเงี้ยเผาถึงแงบหลังนี่ <laughs> เฮ็ดตุกปุกอยู่ <laughs> เออ เออเอาแงบโบราณก็ได้ตัวนึง อ่า <laughs> ได้อยากว่าพี่น้อง มีหอนห้อยหมาพี่น้องหลังนี่ ยังบ่เนาะบ่มันกินแงบแล้วติ <laughs> เอาเบิ่งดูแม่
ไปบอก
เออหมามีกบมีกบบ่
หมูหมาเนี่ย สอง
โอ้หลังนี่สองว่าซั่นแม่พ่อว่าสอง ป้า
สอง
ดโธ่พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องนับเอาเองเด้อว่าแม่นจะพ่อเด็กตัวมื้อนี้ใส่เบิ่งอุปาดโธ่ หลังนี่สองเอา ห้าสี่สอง แล้วก็สองสอง <laughs> แต่ว่ายังอีกอยู่บ่ทันได้เบิดกบนะครับ ลุ้นน้ำกันเพื่อนของมื้อนี้มื้อนี้หมานก็พิเศษแน่จังหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนื่องจากว่าแม่ลำพ่อเราเทิงล่ำเงียบหมอลำหมานเงียบนักดนตรีบ่หมาน
ส่งแฟนทางใต้
นี่ ฮึบโอ้โห ไปย่างหลังต่อไป เฮ้ยแน่นอนขนาดเลย อีกหลังนึงเป็นได้แม่หลังนี่สบความสำเร็จบ่ เป็นได้เดี๋ยวนี้คือมาปาก หลังนี่ก็สี่ หลังนี่สี่ว่าซั่นพี่น้อง อ่ะสี่ก็สี่ว่าหันสองหลังนี่อีกสี่อีกแล้วพี่น้องเอานับนับเอาเองให้พี่น้องนับเอาเองเอาป๊าดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยว่ามันขังไว้ แน่นอนเนี่ยเอาโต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 
ตาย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 
โอ้โหออกไปเบิดอันเงียบเลยบาดนี้อ่ะรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง มาอีกหลังหนึ่ง
เขียว
เฮ้ยอีเขียวหน่อยดิ
เขียวหน่อยตัวนี้
เบิ่งอีเขียวหน่อยเจ้าดู เขียวน้อยมีกรอบไหม อย่าให้ขายหนาหมูด้วยเขียวหน่อย เอาเฟี้ยงเอาหญ้าแห้งขึ้นมาจักตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งว่าท่าน
เขียวหน่อยก็มีตัวหนึ่ง
เขียวหน่อยก็มีตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวงามมีตัวนี้ มีหอยอีปู โอ้
เออ
ใช่
เออ
เอ
หัดกระปือ
อได้อีปูตัวหนึ่งได้กบตัวหนึ่งอ่ะเขียวหน่อยกับบ่น้อยหนาหมูกันละมาเอาคืออ้วนขึ้นมาเงี้ยเผา ไอ้ตัวปุอยู่ โชว์นี่ อ้าวเช่ ไปอีกไปเบื้องหลังสุดท้ายบาทนี่ เอาหลังสุดท้ายอุปาดพี่น้อง
เอาอย่างหัน
จังวะเอากบ มันอีปูหนีบกบติเอามาเบิ่งดูเอาเอาคือเป็นสั้น
จังว่า ตายฆ่ากันเอเลียด
เอาคือเป็นสั้น
เอ้า
ฮะ มีอีกตัว
นี่ตัวมึงตัวตาย
เอาเป็นยังคือตาย เอาขึ้นมาเบิ่งดู โอ้โตอีปูหนีบมิ
อีปูหนีบใส่ปูด
ป้า ได้อีปูหนีบอีปูหนีบตายเอาตายก็บ่เอาละอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพาพี่น้องเข้าไปใส่บังลั่น นะครับมาเรื่องมันพี่น้องเข้าเบิ่งเอารอติดตามตอนต่อไปขอบคุณเข้ามาก็แม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ